สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกหม่องทุกบอน ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพนะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ทั่วกับผ้า พี่น้อง ผู้ที่อยากเลี้ยงงัวนะครับ มาเบิ่งเอางัวนะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ทั่วเดินทางมาณัฐนพินฟาร์มนะครับเนาะ มื้อนี้ณัฐนพินฟาร์มสิมีดีมีงามจังใดเนาะก็สิพาเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะครับพี่น้องอยากมาเบิ่ง งัวอยู่ณัฐนพินฟาร์มกะพิกัดเพิ่นก็ตั้งอยู่บ้าน กระต่ายโนนสวัสดิ์ ตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ก็อยู่หลังตลาดนัดโคกระบือ หนองกรุงกระต่ายนะครับห่างมานี่ก็ประมาณ4หรือ500เมตรนี่นะครับห่างจากตลาดนัดโคกระบือนะครับเนาะเส้นทางจากนาเชือกย่างศรีสลาดนะครับอยู่กลางๆกันพี่น้องเนาะเอาครับนี่คือบรรยากาศฟาร์มมื้อนี้มีเนี่ยสิมีตัวดีตัวงามสำหรับพี่น้องก็จะค่อยเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเนาะครับมื้อนี้มีแขกพิเศษครับมาพ้อกันมาฝากงัวขายนะครับนี่ไปพ้อกับเพิ่นแล้วนะครับนี่ครับ พี่น้องเห็นแล้วก็สิถึกเห็นแล้วก็สิจำได้ครับดีในสายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม
เบ้ ย มื้อนี้คือรูปหล่อจังมื้อนี้แหม
โอ้กับบ่รอดอกกับยากเฮ็ดเอาหุ่นเข่าสามเข่าเขาก็แล้ววันก่อน
โอ้เขางามบ่เนี่ยสายเขางามบ่
โอ้ยงามมันก็มีแต่อันยาวอะ
อ๋ออ่ะ
แต่ว่างามเพียงแค่นั้นล่ะเขา
ได้ยินว่าเขางามดีก็ให้กินได้มาเด้อบัดนั้น
ครับครับครับบ่เป็นหยังครับ
เอาในสายมื้อนี้งัวในสายที่มาฝากอยู่นี่จักตัวในสาย
นี่อยู่3-4 ตัวเลยครับ
สามที่ตัวตัวแรกครับ
ขายไปแล้ว 5 ตัว
ขายไปแล้วหาตัว
เหลืออยู่4 ตัวแล้วฝากเพิ่นไว้นั่น
เอาฝากคนไหนเดี๋ยวสี่ตัวนะมื้อนี้พอดีเมื่อพอกันพอดีก็เลยได้เว้าได้จันได้ลงพร้อมกันเลยเนาะ
ครับ ครับ
เอาบัดนี้ ใส่ในสายตัวแรกตัวใด
นี่ตัวแรกตัวใหญ่นี่แหละครับ
ปู๊ มีใหญ่ๆสิก็มีเดียวของเจ้าอ่ะ
ครับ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 
<laughs> เท่าไหร่ในสายจากบาทนี่
ผมว่าเตรียมเอา55,000แล้วครับ
โอ้ตัวนี้55,000เป็นงวดจักลูกแล้วนอใหญ่สายนี่เนาะ
โอ้3 ลูกแล้วครับ
โอ้สามลูกแล้ว
มันเขาใหญ่เองซื่อๆหรอกครับ
ทูสูงเดี๋ยวว่าเทียในสายเดี๋ยววัดดูเลยหน้าผากผมเพราะว่า160เลยนี่ ถึงบ่ เดี๋ยววัดมึงบ่
ก็บ่ได้วัดเบิ่งล่ะครับ
กะเอาผมกะให้นะครับสีเบิ้งผมว่ามันหน้าผากผมก็สีอยู่160ไปแหละพี่น้องนี่ เป็นงัวสีออกมุมเท่าๆจากน้อยนะครับเนาะติดเครื่องมาบางเล็กน้อยเนาะเบิ้งกกหางครับกกหางไงฝ้อยหางสวยครับแม่นี่ ฝ้อยหางสวยครับเบิ้งเล็บครับงัวใหญ่เบิ้งเล็บ นี่ครับเบิ้งเล็บโอ้นมย่านเตะเสะคุณเนาะครับห้อยลูกดูดมาแล้วนะครับเนาะ
ลูกติดมามันผมขายเลย47,000
ลูกมันน่ะ
ลูกติดมาน้ำมันผมขายเลย47,000
โอ้ลูกตัวนี้มันเถอะ
ครับ
โอ้ ลูกสามที่ต่อไปเนี่ย
ครับ
โอ้ ห้องไว้เท่าไหร่ก่อนยังสายตัวนี้
ผมห้อง55,000แล้วครับ
55,000ครับเอ้าพี่น้องอยากได้ง้อใหญ่สายด้วยครับนี่ 55,000แล้วห้องไว้เนาะ บัดนี้อีกตัวนึงอยู่ใส่ใหญ่สาย
นี่ครับสองตัวหนึ่งครับ
เอาไปเบิ่งอีก2ตัวนะครับเนาะ
นั่นตัวแดงนั่นตัวนึง
โอ้ นี่บ่
ครับ
แม่สาวน้อยนี่ติ
แม่สาวน้อยนั่นกับแม่นึง
สองตัวนี่เนาะ
ครับ
สองตัวนี่ตัวละเท่าไหร่ล่ะยายสายนี่
ผมจะขายคู่นี่55,000แล้วครับ
55,000ก็ตกถือตัวละ26แม่นบ่
ครับ ถึงตัวละ2,500
ตัว25 เฮ้ยปึกเหล็ก
ครับปลายมันตัวละ 2,500ครับ
ถือตัวละ 2500กว่าครับ
งามสีแดง ครับสีแดง
55,000 55,000บอกให้ยังไง
ครับ
โอ้55,000ก็ถือตัวละ 25,000 27,500นี่ครับ
ถ้าเว่าเจอกัน ถ้าสมมุติว่า กันมาเอากันชอบกันก็ส่งฮอดบ้านกักพุ่นละครับ
นี่ โอ้พยสายก็มีรถเฮ้อ
มีรถ
อาศัยรถเพิ่นไปส่งเลย
รถมีส่งอยู่บริการอยู่นี่อยู่
อ๋อเอามาเบิ่งลำตรง
ถึงราคาส่งฮอดบ้านครับบ่เป็นหยัง
มาเบิ่งลำตรงลำตัวเนาะสีแดงบ่แป๊ดนะครับแดงพอดี
ครับ สีแดงกับสีขาวกับบ่แพงปานนี้
หาง แม่นี่สิมีตำหนิพวหางบ่ยาวนะครับหางห้อยสิเหยียบ ห้อยเพิ่นเหยียบหางกันเบิ่งสังเกตเบิ่งเนาะ เบิ่งหลอกเบิ่งลึงเบิ่ง
ก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็ปงเอง
เล็บเนาะครับเนาะ นี่ครับ
ไฟหางมันไฟใหม่
จัก ท่านถึงปี ไปยังสายนี่
มันก็จะปีหนึ่งเดือนนี่แหละครับ
โอ้ปีหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
สูงก็สิอยู่138นี่พี่น้องนี่แม่นี่ สูงอยู่138ถึง2ตัวเนาะยังสายเนาะ
ครับ
นี่มาเบิ่งตัวนึงอีกครับนี่เอาตัวนี้แดงก็ตรงขันอยู่ครับนี่
อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ฝ้อยหางดีเติบขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเนาะ
ครับ
จีบตีนจีบเล็บดี ครับโอ้สามตัวนี่บนยังสาย
สามตัวนั่นพุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น
ทางไหน
ใส่เอาไปผูกไปใส่แล้วบัดนี้
นี่ครับนี่
นี่วะนี่ตัวนี้นี่ โอ้นี่แหละตัวนี้แหละ
โอ้ในสายมี สาม แม่น้อยสองแม่ได้พี่น้องนี่
แม่น้อยสองแม่นะครับ
มักจะได้มาทักมาในสายนะผมจะขึ้นไว้เบอร์ไว้นี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่ผมจะขึ้นเบอร์ไว้นี้ เอาไปเบิ่งอีกแม่หนึงเนาะ
ครับ
ใส่แม่ได้ทางไหนใส่
ขึ้นเบอร์ผมมาเบอร์พุ่น
อ้าวนี่อีกแม่หนึง
แม่นี่กระทับเราเด้อครับแม่นี่กระทับแล้วพุ่นโตทับมันตัวใหญ่ๆพุ่น
บักดูเดือนบ่
ครับตัวนี้กระทับแล้วนี่
พู นครับตัวทับบักดูเดือนครับ
ตัวนี้กระทับเราเด้อ
ตัวทับตัวนี้ก็ทับมือนี้มือแรกเนาะ
ครับ
ทับมือนี้มือแรกเนี่ย ตัวนี้บักใส่เจ้าดูเดือดอยู่นี่ทับเนาะครับเนาะ ตัวนี้
นี่ตัวนี้ทับได้เดือนหนึ่งแล้ว
จะเดือนนึงแล้วแต่ว่าบ้านในตัวทองเนาะ
ครับ
ทับเจ้าดูเดือดที่กันเนาะ
ครับตัวทับตัวนั้นแหละครับ
นี่ครับพอดูเดือดพอพันอยู่นี่แหละพี่น้องพอพันอยู่ฟาร์มณัฐนพินฟาร์มนี่ละ นี่แม่นี่อยู่ราคาเท่าไหร่ยังใส่
36,000แล้วครับ
36,000โอ้พานลูกมาจากโตจากนั่นแหละเนาะนี่เนาะจากหุ่นแล้ว ได้ลูกจากหุ่นแล้ว
ได้ลูกสองหุ่นแหละครับ
โอ้สองหุ่นพี่น้องได้ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่3เนาะเอาเบื้องหน้าครับ นี่นะงัวบ่ได้ติดโบเดอร์พี่น้องเนาะงัวไทย ใหญ่
ไทยกลางไทยกลางไทยกลาง
ไทยกลางไทยใหญ่เนาะสายเนาะ
ครับมันไทยใหญ่ไทยกลางใหญ่แถมมูนั่น
เบิ่งเล็บครับ สูงอยู่ประมาณ140 น้อยๆน้อยใส่เนาะ41ประมาณนี้ครับนี่11 42นี่ครับความสูงเพิ่น นี่ครับ ม่านได้ทับมาแล้ว1 เดือนตัวนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ก่อนยายสาย
36,000แล้วครับ
36,000ครับมื้อนี้ยายสายมีมาให้4ตัวเด้อพี่น้องเด้อแม่นบ่ยายสายแม่หนึ่งแม่บักไงของเราทับมื้อนี้ครับทับมื้อนี้เจ้าดูเดือดเป็นคนทับให้เนาะครับเนาะนี่อีกแม่หนึ่งพานได้เดือนหนึงแล้วทับเนาะ ราคาก็บอกไว้ทุกตัวเนาะนี่ก็2แม่อยู่พูนครับมื้อนี้ยายสายมี4ตัวครับ
มื้อนี้สิมาอยู่เขาสิมาอยู่
มาผูกไว้อยู่ณัฐนพินฟาร์มอยู่นะครับเนาะพี่น้อง อยากได้สนใจก็ทักมาเบอร์เพิ่นขึ้นอยู่นี่เนาะครับเนาะ มีหยังฝากบอกกับพี่น้องบ่ให้สายมื้อนี้
เอาท่านผู้ชมไม่ถ้าเงินเสร็จเหลือก็มาอุดหนุนผมเด้อ นี่ตัวหนึ่ง
เอ
55,000 ตัวนั้นก็ 36,000 คู่นั่นก็
อ 36,000 สองตัวแดงๆ 50,000
55,000 ต่อได้มีค่ารถส่งหอดบ้านกักเลยกันถือกัน
55,000 โอ
บ่มีปัญหา
้ โอ้
ส่งหอดบ้านรออยู่บ้านเลยมาดูง่วงคือว่าอยากได้ก็ เอา
อืม
มักตัวนั้นชอบตัวนั้นก็มาเอาครับบ่เป็นหยัง ผมว่าอันก็ขายไปหลายตัวแล้วอันนี้มาฝากเพิ่นพอมื้อนี้ผมก็แวะมา
แวะมายามเบิ่ง
เพิ่น แม่มายามนั่นแม่งบ่ทันได้ขายสองตัวนั่นน่ะแม่สาวน้อยก็ไปเอาอยู่
เออ
คืออยากได้ตัวใหญ่นี่ก็เอา
เออ
แล้วแต่ใจ
เดี๋ยวตะมัก
แล้วแต่มักคันมักตัวใหญ่นี่ก็เอาเนี่ย
โอ้เพิ่นนี่ใหญ่เนาะหนาครับ
ใหญ่
160กว่าเลยครับ
ครับผมขาย 47,000เด้อลูกมันตัวผู้มาน้ำมันติดกันมา
ใหญ่สูง มันน้ำมันเป็นตัวผู้
มันหนึ่งตัวสีแดง
โอ้
สีแดงมันงัวแดงก็มีราคาจังน้อย
อ่ะพี่น้องโดนเห็นในสายที่หนึ่งครับ บัดนี้สวดเสียนอีกบัดนี้ก็สนามเปิดผลได้บัดนี้เนาะ
ผมก็ บ่แน่บางที่ผมซื้องัวมาหลายผมสิมาไล่พี่น้องเบิ่งสิล่ะ
อ๋อ อาจขันแม่นได้งัวมากก็เสียมาลงวันนี้
ครับผมยากกันนะ
ลงใบนี้
มันยากกันแนวการงานส่วนตัวผมนั่นละ
เออครับครับครับ
วันนี้แล้วงานแล้วก็สิออกงานซื้องัวมาไล่ท่านผู้ชมในเบิ่งบางที่ผู้ชมอย่าได้ซื้อไปเลี้ยงคันถึกตาต้องใจงวดนี้ก็มาเอา
เออ
คันบ่ถึกตาต้องใจงวดนี้งวดหลังเด้อท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> กะอันจังซี่ละผมก็หากินตัวละ500 400พอปานนั้นล่ะบ่เห็นรวยจักเที่ยขายแต่สมัยหลายปีแล้ว
บ่รวยคือว่าเงินฝากธนาคารเป็นล้านพุ่นเนาะเนาะ
โอ้ยผมบ่มีดอกบ่ได้ใช้ได้สอยละซุมื้อมีแต่ซื้อกินล่ะท่านผู้ชมบ่ได้ออกหาปลาหากุ้งดอก
เฮ้ย เอ้า บ่มีคนเฮ็ดให้
รายได้ก็บ่มี
อันบ่มีคนหากินติ
บ่ผมก็อยู่ผู้เดียวล่ะ
อยู่ผู้เดียว
ลูกก็เป็นเฮียนเป็นซ่านไปแล้วผมก็อยู่
โอ้
ใกล้ๆกับลูกเต้านี่ละบ่เป็นหยังดอก ผมหากินเองล่ะ
บัด
วางซะล่ะ
อยู่ผู้เดียวโอ้ยเงินใส่บืดซื้อเอารถถอนยายสายเอ้ยเงินใส่บืดบ่อยาก
เจ้าจะเอาพูดจังไหนสิถึกตาต้องใจเท่าแล้วก็อยู่ไปตามซาดอกบ่เป็นหยังดอก
เอ้า โอ้ยนั่นคามีคนมักเด้เนาะ
อันเลี้ยงนี่ปฏิเสธก่อนเอาปฏิเสธเลี้ยงงัวดีกว่า
<laughs> <laughs> เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอบคุณในสายหลายเนาะ
ครับ
ครับมันก็จะค่อยพ้อกันครับในสายอีกคลิปต่อไปเนาะครับเนาะครับ
คุณหางกับงามได้เนี่ยครับหางกับงามเลยท่านผู้ชม
เอาบัดนี้กสิภาพเบิ่งอันของณัฐพินต่อเนาะ
ครับ
เบิ่งวันณัฐพินตอนจันกะพี่น้องก็สิให้เจ้าของเพิ่นมา present เนาะ
บัดนี้เบิ้งร่างของผมซะบัดของผมมีสี่ตัวเท่านั้น
สัต ครับครับครับขอบคุณหลายในสายเนาะ
ครับคร
ครับสัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ครับบัดนี้ก็มาเบิ่ง ราคางัวณัฐพินฟาร์มนะครับเนาะหลังจากเบิ่งงัวยายสายไปแล้วนะครับซึ่งเพิ่นเอามาฝากวันนี้นะครับนี่ไปพ้อครับผู้เพิ่นเจ้าของเพิ่นเลยนะครับสวัสดีครับรองครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับรองกวางนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องอยากได้งัวอยู่นี่ก็นี่แหละครับโทรมาหาเพิ่นนี่แหละเนาะ
ครับ
รับสายตลอดมื้อนี้มีจักตัวรองมื้อนี้
วันนี้มีหลายตัวอยู่10 กว่าตัว
โอ้10 กว่าตัว
ครับ
อันนี้มันงัวแม่ม่านทั้งแม่ไหนเนาะครับนี่
แม่กับม่านอยู่แม่งวดแม่ลูกนะลูกมัน
โอ้นี่บ่ลูกอ่ะ
ครับนั่นลูกมัน
โอ้ปะโถลูกกับตัวแม่ตัวนี้
ลูกกับตัวแม่
เอาพี่น้องอยากได้งัวแม่ลูกด้วยครับนี่แม่สีเม็ดบักขามเนาะ
ครับ
ออกดำดำแดงแดงเม็ดบักขาม ลูกเพิ่นออกมาแดงเรื่อยๆด้วยครับนี่ลูกแม่ลูกจักเดือนแล้วเนาะครับนี่
ลูกมัน3 4 5 เดือนนี่แหละ
โอ้5 เดือนแม่ลูกนี่
แม่กระทับอยู่แล้วแม่ตัวนี้
ทับบักดูเดือดอยู่นี่บ่ครับ
ทับบอกดูเดือด
<laughs> เพิ่นนี่ทับเจ้าดูเดือดไว้เด้อครับบัดนี้
เจอดูเดือดไปแล้วได้ 2 เดือนกว่าแล้ว
ดูเดือดนี่สูง 180พุ่นเด้อครับ70 80เด้อดูเดือดเนี่ย เพิ่นนี่ขยันทับแท้ๆเด้ออ้าวครับแม่ลูกนี่ลูกใดเนาะครับลูกตัวที่ใดมันน้อยเนาะ
ตัวที่สองแล้วตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ลูกตัวที่2ราคาเปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดอยู่59,000ครับตัวนี้
เอาครับแม่ลูกนี่ห่างมันเก่าพันนะ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้อง ทาเบื้องทางลูกสาวเพิ่นเนาะครับเนาะลูกสาวครับนี่จักเดือนแล้วครับนี่ตัวนี้
5 เดือน
5 เดือนนะพี่น้อง
ครับ 5 เดือน
งัว5 เดือนเด้อนี่ครับนี่ผู้เนาะอ๋อได้ไปเด้อครับแม่ลูก ทับมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ราคานี้นะครับนี่แม่เพิ่นก็สิส่งประเภทผู้ใดมักงัวดูกหมูเนาะครับเนาะนี่ครับดูกน้อยหนังหลายเนื้อหลายนะครับเนาะนี่ งัวหมูนี่นี่จ้อยบ่เป็นครับจ้อยยากนะครับเนาะนี่ครับเบิ่งผัวหางเพิ่นนมนมก็มาดีครับเป็นเต่าเป็นเต่าดีครับเนาะเรื่องมีพอประมาณครับ นี่ครับหน้าดำหูกินนะครับนี่
ครับ
เป็นงัว
เลี้ยงง่าย
ดูกหมูนะครับเนาะอ่ะเบิ่งตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ โอ้มันนี่โคแม่ลูกหลายเด้อครับมันนี่
อันนี้แม่ลูก
นี่ก็แม่ลูกเอาเบิ่งโคมไหนก่อนครับ
ครับเบิ่งคมนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาโคมนี่ก่อนนะอันนี้ลูกแม่ป่ะครับนี่
ครับลูกแม่แยกขายก็ได้ครับ
โอ้เอาพี่น้องบัดนี้ลูกแม่เด้อครับบัดนี้งัวไทยครับบัดนี้ งัวไทยลูกแม่แต่ว่าหนังเนื้อดีเนาะ
ครับ
นี่ครับแยกก็แยกให้พี่น้องพี่น้องเอาตัวแม่ก็ได้หรือเอาตัวลูกก็ได้นะครับ
แยกก็แยกให้
แม่ลูกนี่ลูกไอ้ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา46,000ครับแม่ลูก
46,000
ครับ46,000
อ้าวครับราคา ลากงาอะไรพี่น้องเนาะ นี่ครับกระสมกับไอ้ สโลแกนฟาร์มเพิ่นแหละครับขวัญใจชาวรากหญ้านะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กลัวนี่ครับ
46,000 46,000ครับ
46,000นี่เพิ่นได้ลูกตัวที่ใดนะครับยืนอยู่นี่
ตัวสองไปหาสามเนี่ยครับตัวนี้
บ่สองกับสามเนาะ
มาสองกับสาม
เพราะว่าเขาเพิ่นบ่มีให้อ่าน
ให้เขา
เขาบ่มีอ่านงัวไทยเฮาแบบนี้นะครับไทยเลือดร้อยเขาสิอ่านยากเพราะว่ามันลางตัวกับบ่มีลางตัวกับตุปูติปีลางตัวกับเขายาวข้างนึงเขาสั้นข้างนึงนะครับ นี่ครับแม่นี่40,000กว่าเอามาเบิ่งคู่ตัวมานี่ครับโคมบักใหญ่ครับลูกแดงบาดเนี่ย อันนี้กระทบฮินดูบราซิลมาแหละครับแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
ประเภทโครงสร้างไงครับแม่ลูกก็เป็นลูกเพศผู้สีแดง โคมนี่ แม่เพิ่นก็สูงอยู่160พุ่นตัวนี่เนาะส้นๆเด้เนาะ
ครับ
กากาเด้นี่ครับกะ
กากากับอยู่150กว่าเนี่ยมั้ง
เอา150กว่าพะนะเพิ่นว่าแม่
150กว่า
นี่ครับเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนาะครับนี่
ครับลูกสองตัวนี้ครับเนี่ย
ตัวที่สองยืนอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้นมย่านเตะเสครับพุ่นอ่ะ นี่ครับพุ่น ลูกคมหีดนมอยู่เพิ่นก็สิเบิ่งก็สิจ้อยแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของงัวทรงนี้เด้ครับงัวทรงนี้สิออกแบบนี้แหละครับแต่ว่าเขาอาศัยว่าโครงสร้างมันใหญ่เนาะ
ครับ
พี่น้องคันแม่นได้ไปก็ไปสองทางไหนครับมักบามันเอาบามันใส่เนาะพี่น้องเนาะ พอโครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้วมักหินดูก็ ช่วงนี้งัวหูมีราคาบ่ครับคันมีก็เอาหูใส่เลยเนาะพี่น้องได้ไปเนาะโคมนี้อยู่เท่าไหร่ครับราคา
ผมนี่อยู่69,000ครับห้องไว้ครับ
โคมนี้ห้องไว้ที่ 69,000 ราคาห้องเด้อพี่น้องต่อรองได้ไม่รถรับส่งฮอดบ้านฮอดบันไดเฮียนครับ
ต่อรองกันได้ครับ ครับ
เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งนม นี่ครับ69,000อยากได้ กระโทษติดต่อมาครับมีรถรับส่งฮอดบ้านกักครับอันนี้โคมต่อมาเลยเนาะครับนี่เนาะ
ครับ
โคมนี่เป็นแม่ขาวลูกบัดป้าแม่ลูกกันบ่ครับนี่
แม่นลูกแดงลูกมันนี่เศร้านมเหรอ
ลูกคือแดงคักแดงแน่
แม่มันทับเลยเศร้านมเหรอลูกมันแดงเลย
<laughs> มีแบบ
ถ้าลูก
เอางวกผู้ใดพี่น้องเนี่ย
ครับ ถ้าลูกก็ขายได้นี่แง่ขายก็ได้นี่
แยกขายก็ได้
ครับ
ผู้ใดทุนบ่หลายเนาะครับทุนบ่สูงนี่
ทุนมาหลายขายให้10,000นี่ตัวนี้
<laughs> ทุนบ่หลายขาย10,000ลูกเพศผู้เนาะ
มาหลายขาย10,000
คันแยกเนาะ
ครับ
บัดนี้คันแม่ลูกร่วมกันนี่ครับเท่าไหร่
แม่ลูกร่วมกันนี่43,000ครับแม่นี่
43,000นี่ครับ43,000แม่สูงอยู่สูง143 44 45แม่เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นให้ลูกมาตัวที่ใดครับตัวนี้
ตัวที่สามครับ
ตัวที่3นมดีครับนมดีเล็บดีฝ้อยหางดีนะครับเนาะนอนครับ
ครับว่าสามกับสองอายุประมาณนี้
มีน้ำมีลึงงัวขาวให้ลูกแดงเห็นป่ะพี่น้องเนี่ย
แม่มัน ให้เครื่องดำบดพร้อมยังดี
เพิ่นติดคลิปหูดำขอบตาดำหน้าขามีดำหน้าขาดำ นมดีครับแม่นี่เนาะ เครื่องดำกับบ่ล่ำปานใดเนาะติดโบดมากครับแต่ว่าการส่งลูกเพิ่นครับเบิ่งเอาครับการส่งลูก ขั้นพี่น้องอยากได้งัวแดงงามๆก็เอาพอนอกใส่เอาเนาะ เอาพอนอกพอไหนกำลังดังอยู่ช่วงนี้ครับใส่ไปเลยครับใส่ปึ๊บออกมาเห็นบ่ครับมัน แดงจึงคืงเห็นเป็นตัวแม่กะกำไรทั้งนั้นแหละครับเนาะ เป็นเม็ดเงินเลยนะครับเนาะสร้างเงินให้เลยครับนี่แหละครับงัว แม่นี่ลักษณะดีให้ลูกดีครับให้ลูกสีดีว่าไงเนาะ ไฟหางสวยเอาไปเบิ้ง ไอ้ซุ่มต่อมานี่ครับนี่
ครับอันนี้ของน้อยครับ
มาเบิ้งรุ่น
รุ่นน้อยรุ่นน้อย
จิ๊บจิ๊บลงมาเนาะ
อันนี้จิ๊บจิ๊บอันนี้เล่
ตัวนี้เล่เท่าไหร่ครับราคาเล่ตัวนี้
ครับราคาตัวนี้17,500ครับตัวนั้น
17,500
ครับ17,500
นี่ครับ เช่าหลักหยาเขาเด้อครับนี่มาบอกกับเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของจริงโตจริงเพิ่นนี่ครับบอกอยู่นี่ ตัวนี้17,000เป็นงัวเพศ
ครับ
เมียเนาะ
เพศเมียออกโซโลเล่ลูกผสมครับตัวนี้
เพศเมีย บามันผสมเลนบ่
ครับ
บามันผสมเลนเด้อครับนี่ จักเดือนจักปีละบ่ตัวนี้
มันก็ที่ส้นปีนี่แหละครับส้น
สูง103ถึง3เป็นคือบ่
ก็จะว่า125 26เป็นไง
ประมาณนี้ครับประมาณ125 26เนาะครับราคา17เนาะ
เงิน7,500ครับ
17,500ครับหาซื้อไสบ่ได้หรอกครับนอกจากณัฐนพินฟาร์มครับ <laughs> วันนี้อันแม่ดำๆเด้ครับ
ครับนี่แม่ดำนี่ก็ ราคาตัวนี้19,500ครับนี่
19,500แม่นี่บ่แม่นเพิ่นสิ
มันพ่
ทับแล้วบ่ครับเนี่ย
อทับแล้วพ่อทับแล้วครับ <laughs>
พ่อทับบ่เด้อครับแม่นี่
มันเริ่มจะเป็นเม็ดแล้ว
อ๋อครับมีซื้อไปทับได้เด้อครับนี่19,500 บาท
นี่สาวน้อยสาวน้อย
บ่มีเงินถึง20,000ได้ไปเลี้ยงเด้อครับบัดนี้มาเบิ่งสาวน้อยอีก
นี่สาวน้อยบดบด ไม่มีแม่
สาวน้อย
ครับ
แม่เพิ่นแยกไปแล้วเนาะ
แม่นี่แยกไปแล้วส่งนมแล้ว
ได้แต่ลูกเดือแต่ลูกเด้อครับบัดนี้เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ก็ห้องไว้77,500คือกันครับ
17เนาะ
ครับ17
อ้าว17,000โอ้ เครื่องเต็มเลยครับเพิ่นนี่เพิ่นน่ะว่าสิเป็นหูหน้าขาเครื่องเพศนะครับ หน่อยโบดเด้อครับหน่อยโบด
น้อยบดน้อยบดตัวเนี้ย
แต่ว่าเพิ่นนี่หนังดีเด้อนี่
น้อยงาม
หนังหนาดีเติบมันเถาไปสูงก็สิ120น้อยๆเนาะ
ครับ
สูงประมาณ120น้อยๆครับนี่ เอา
เครื่องบด
มีนี่หนังดีเติบไอ้ให้เครื่องมาหลายเติบเนาะ
ครับ
ติดเครื่องมาหลายเติบครับติดโบดมาหลายเติบพุ่นละ หูนี่ล่ามเขาหลายนี่ครับโบดเขาเลิกเติบอยู่หูเนาะ ครับ17,500ครับแม่นี่ ครับบ่มีแต่แม่เด้อครับบัดนี้ผู้ใดมักสายเนื้อครับสายเนื้อ สายเนื้อสายขุนครับสายเนื้อสายขุนงัวผูครับ ผูตัวนี้ท่านถึง2 ปีไปแล้ว
มันก็อยู่ปีเศษๆนี่แหละ
ปีเศษอ๋อครับไปเนื้อเราแล้วครับนี่เริ่มสิมีแล้วเนาะ
ปีกว่า ไปเนี่ย ครับ
นี่ครับก็เอาไปขุนอีกจักน้อยก็ได้เนาะคันผู้สิไปขุนไปขายต่อครับได้เด้ครับนี่ ยุดเท่าไรครับราคานี่
18,500ครับตัวนี้ห้องไว้ครับ
18,000มา18,500โอ้เอาไปเฮ็ดเนื้อคุ้มอยู่แล้วครับนี่
18,500ครับ
โอ้กล้ามเนื้อเพิ่นออกมาหลายได้หำใหญ่หำหนึง <laughs> สายเนื้ออย่างเดียวได้พี่น้องนี่ บ่ต้องเอาไปเป็นพันดอก <laughs> มันหำใหญ่หำเดียว ตัวนี้เอามาเบิ่งแม่นี่อีกมีของ
นั่นลูกมัน
ใช่
คุณลูกมัน
เอาอะไรลูกมาเบิ่งไหมละอะไรลูกมาเบิ่ง แม่นี่เป็นงัวแม่ลูกนะครับบัดนี้ลูกเดี๋ยวอะไรมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแล้วครับลูกเพิ่นมาเบิ่งแม่นี่นะครับแม่สีเหลืองๆครับ แม่เหลือง ให้ลูกมาเบิ่งบัดนี้ครับพูดอ่ะโอ้ยการส่งลูกเพิ่นมันธรรมดาครับงัวไทยบ้านเฮาครับ นี่ครับลูกเพิ่นเป็นลูกไส้เนาะลองเนาะ
ครับ
แม่ลูกนี่อายุเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
34,000ครับห้อง
34,000
34,000ครับ
ลูกที่ไหนมันเนาะครับ
ลูกว่ามันลูกเดียวตัวเดียวนึงบ่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวแรกเลยเนาะ แม่นี่ ก็สิแม่นลูกแรกเพิ่นละครับนี่เพิ่นว่านี่ ลูกกำลังกินนมแต่ว่าลูกหนังหนาถึง การส่งลูกเพิ่นก็โอเคเด้อครับมันกกหางนะครับก็เขาท่าของเพิ่นเติบอยู่ได้แม่นี่เนาะ
ครับ
นี่แต่แม่เพิ่นก็สีเหลืองๆนะครับ บ่ได้ใหญ่บ่ได้เขือหยังดอกแม่เพิ่นเป็นงัวไทยเด้อครับนี่ เสียของแบบนี้แหละครับแม่นงัวไทยบ้านเฮาแล้วครับนี่ นี่หน้าตาเพิ่นก็สิแม่นลูกแรกเพิ่นละติเนาะ มันเบิ่งบ่ได้ดอกเขามันบ่มีกัน
เอา
<laughs> เอาครับราคา3บอกก็ลอง
ครับ34,000ครับห้อง
34,000นะครับแม่ลูกครบนี่นะครับเนาะ เบิ่งตัวต่อไปได้เลยครับบาท ตัวต่อมานี่ครับเป็นงัวนวลๆนะครับ
ครับ ไม่ได้แยกลูกออกไหมกำลังพร้อมทับแล้ว
แม่นี่แยกลูกไปแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็สิขึ้นแล้วเนาะ
พอดีคืนแล้วก็คืนแล้วพร้อมทับ
พร้อมทับครับเอาไปเลี้ยงเอาไปปล่อยไว้ครับ เป็นงัวไทย
30,000 ครับแม่นี่30,000ห้องไว้
ห้องไว้30,000แม่นี่ราคา30,000ครับบั้นท้ายดี บั้นท้ายหนาก็ขาใหญ่ครับเพิ่นนี่พุ่น หายว่าเป็นบามันเลยก็ได้เนาะนี่นี่ครับนี่ ไทยบามันครับเบิ่งกขาครับเบิ่งดาก เบิ่งลักษณะดากนะครับนูนออกมาคล้ายๆดากหมู300 400โลนะครับนี่แต่มันเป็นงัวไทยนะครับสูงก็สิอยู่130กว่าๆเนาะ38นี่เนาะ37 38ราคาห้องไว้30,000ครับแม่นี่ อ่ะ30,000เหลือแม่เดี๋ยวพันเบิ่งครับบัดนี้
ครับนี่คู่หนึ่ง
เอามาเบิ่งคู่
สองสาวสองสาว
สองสาวนี่บ่ครับ
แมน
ตัวข้าวแดงนี่บ่
แมนนี่
โอ้ตัวนั้น
นี่ครับนี่
ตัวนั้นกับตัวนี้เอามาเบิ่งแม่สาวครับพี่น้องอย่างไรแม่สาวไปทับเอานะครับ หาพ่อไว้หาพ่อไว้ได้แล้วนี่ผู้ใดพันได้งัวแม่ไปเป็นแม่พันธุ์เนาะครับนี่ หนังหนาเติบ สีขาวนวลแม่นี่อยู่เท่าไหร่ครับราคา
แม่นี่ก็อยู่27,000ครับ
27,000เอาครับพี่น้อง27,000มาถึง30,000แม่นี่เด้ครับนี่
แม่นี่ก็28,000
28,000
ทั้งคู่ก็35,000ครับว่ากันได้โอ้ยอัน55,000ครับทั้งคู่
ต่อรองเลยเนาะ
ครับ
ขันเอาไปตะคูถือไม่เองมาลอง
ถือลงอีกครับเอาไปทั้งคู่
เอาไปคูถือลงอีกนะครับนี่ สองแม่นี่ก็คือสิได้ไปกับเตรียมตัวทับรถเนาะ
ครับ
ก็สิพร้อมทับแล้วครับสองแม่นี่ นี่ครับนี่ สูงก็สิยัง140ครับ138ประมาณนี้ครับ ชนไหลก็สิใกล้ๆแล้วครับใกล้แล้วล่ะใกล้104แล้วเนาะ นี่ครับเป็นงัวที่ลำตัวดีทั้งสองตัวครับหนังดีทั้งสองตัวนะครับแม่สาวนะครับเนาะ นี่ครับเอาเป็นคู่เลยเนาะถือลงมาอีกครับ มาเบิงคูเป็นตาฮักเป็นตาฮักครับบัดนี้ เป็นงัวตุ๊กตาเลยครับโอ้สองสามตัว
ครับ
แม่ลูกเหมือนเลยบ่ครับเนี่ย
ครับแม่กับลูกพี่กับน้องนี่ครับเนี่ย
แม่ลูกพี่น้องครับ
ซื้อสองแถมให้หนึ่งนี่
แถมตัวน้อยๆเห็นบ่ครับ
แถมตัวน้อยซื้อสองตัวแถมตัวน้อยตัวนึง
เป็นงัวไทยเลยครับนี่โซ่สองตัว ลูกเพื่อนลูกผู้ทั้งสองตัวเลยติ
ลูกแม่ตัวนั้นแม่
โอ้ตัวนี้ลูกแม่
ครับ
ตัวนี้ลูกผู้โอ้ยคือกันครับกับแม่แม่สีนี่
ลูกผู้ ครับพอดีเรากินปีใหม่
<laughs> แขนเจ้าก้อเลยเท่าไหร่แล้วครับ3ตัวนี่
สามตัวห้องไว้31,000
31,000 ไม่
ครับ 31,000ครับ
31,000เด้อพี่น้องนี่3ตัวนี่ครับแม่มันเพิ่นท้องเอาติเฮ็ดจังได๋
ว่ามันปีละลูกกันแพ้ซ้ำหนูซิ่งแล้ว
ซ้ำหนูย่วงตัวนี้แม่
แพ้ซ้ำหนู
เรียกน้ำก้นกันรวยๆเป็นหนูย่วงพี่น้องนี่เอางวดไทยน้อยบ้านเฮาเด้อครับนี่
ครับ
เกินไทยก็โดนแล้วครับช่วงนี้ไทยก็โดนแล้วครับนี่
ไทยกระโดนไทยแทบนะ
ไทยแท้เด้อครับบัดนี้
ไทยเลียดร้อย
บ่แม่นไทยกลางนี่ครับบัดนี้
ครับไทยเลียดร้อยพวกนี้
เอ้ยลูกตัวนี้ลูกแม่อันนี้ลูกผู้เพิ่นตัวแรกตัวที่สองเพิ่นได้ลูกแม่นะครับ สีนี่ทายพันธุกรรมให้กันเป๊ะเลย <laughs> สีนี่ หัวก็คือกันกับแม่เป็นตาฮักนี่ครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งจังนึงก็ได้บ่เป็นตาเฮ็ดมันแนวอื่นเด้อ ซื้อไปผู้ใดแม่นก็ซื้อไปเก็บไปเลี้ยงไว้เด้อครับปล่อยไว้หน้าบ้านหลังบ้านครับเบิ่งงามๆไปเนาะ
เลี้ยงไว้คือมาน้อยก็ได้ดอก
เป็น การประดับบ้านประดับเฮียนประดับหยังไปครับเนี่ยโอ้
เลี้ยงไว้
ตาฮักไหม
คือเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วมื้อนี้มันเลี้ยงมัน
ครับ สายพันธุ์แบบนี้นี่มันก็สิหมดแล้วเด้พี่น้องคันบ่อนุรักษ์ไว้เนาะนี่ครับผู้ใดก็ ใจบุญสุนทานหรือมีเงินเก็บไปเลี้ยงเบิ่งเหรียญเนี่ยครับนี่ <laughs> ราคาก็31,000ถึกๆเอาเหลืออีกจักตัวครับบาทนี่
สองตัว
เอาอีก2ตัวไปเบิ่งครับ
ครับ21,000
เอามาเบิ่งครับ โอ้ตัวนั้น20,000ติ
แม่น
ตัวยางอยู่21,000 บาทโอ้ ลำตัวดีสีงามตัวเนาะคุณครับ บัดนี้มาเบิ่งแม่ใส่แม่มันครับนี่บ่
ครับนี่ แม่นี่แม่งกับเสื่องอีกแล้ว
แม่ทับแล้วลูกอยู่ไสครับบัดนี้
นี่ลูกมัน
โอ้ลูกนอนอยู่เอาเข้าไปเบิ่งทางในเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเอาแม่ลูกเนาะครับเนาะนี่ แม่ก็ทับไปแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่ทับไปแล้ว
มันได้
ทับไปแล้ว
ซุ่มนี่ปีละลูกแล้วล่ะ
ครับ
นี่เท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
แม่นี่ ว่าไว้32,000ครับแม่
32,000นะครับ
32,000ตัวละ
เป็นลูกผูเด้อครับเนี่ยเป็นลูกผู สีคือกันกับแม่ละสีนวลคือกัน แม่ก็ทับไปแล้วพะนะ
ครับมีเบื่อนตอนอยู่แม่งก็เลย
เมื่อ ลูกทีปันกับปูหน้าคือเขาเจ้าว่านตัวนี้ <laughs> สูงกับ420นี่ละวะเนาะแม่เนาะนี่
ครับประมาณนั้นละ120บ่เกิน22หรอก
บ่เกิน22
22 23
ลูกกับ400กว่าครับราคานี่นะพี่น้อง มักราคาใดครับทักมานะครับเนาะนี่คือฟาร์มเพิ่นนะครับนัดพินฟาร์มนะครับ จัดการบริหารฟาร์มอยู่นี่คือร่องกวงนะครับเนาะ นายปีชาพุนมณีนะครับเนาะ นี่ครับฟาร์ม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ อันนั้นทั่วกับขอบุญขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะท่านใดที่เข้ามาใหม่กับอนันต์ทั่วกับฝากกดติดตาม กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกดรูประฆังให้อนันต์ออนทัวร์นั่นด้วยครับเด้อ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ลองมีหยังสิฝากพี่น้องบ่ครับ
ครับก็ขอฝากกันยิปซี่นะครับที่ตามของอัน นันพินฟาร์มนะครับต่อไปนะครับแล้วก็ตั้งคิดกับอยู่น้ำกันละพ่อกับลูกนะครับอันนี้ ฟาร์มพอฟาร์มลูกว่าท่านได้ไทยมื้อนี้ลูกบ่อยู่
<laughs>
นะครับมื้อนี้ไทยฟาร์มพอซะก่อน
เออ
นะครับฟาร์มพอกับฟาร์มลูกก็เดียวกันแหละครับฟาร์มน้ำกัน
อืม อ่ะ
นะครับแล้วก็ขอฝากยิปซี่นะครับติดตามมานั่นนอนทั่วไว้นะครับแล้วก็ นี่ของตึกๆงามๆก็ที่นำมาเสนออยู่ประจำนะครับ
อืม
ของที่ให้ติดตามประจำนะครับผมนำเขามาสู่มือนะครับนำเขามาสู่มือนะครับ
โอ้ครับครับผม อันฟาร์มเฮานี่บ่แม่นแตาขายอย่างเดียวเนาะ
นำมาสู่มือ ครับ
ผู้ใดสิซื้อผู้ใดสิขายให้เฮาก็ซื้อเนาะ
ครับทั้งขายทั้งซื้อนะครับนำเขามา
ทั้งขายทั้งซื้อผู้ใดมีงัวดีงัวงามมื้อ
ว่าแม่หมันมาแลกเปลี่ยนแม่ม่านก็ได้ครับ
แลกได้เนาะ
แลกได้เบิด
อ่ะครับถึงรับเปลี่ยน
ครับอันนี้ถ้าบ่ติด
รับแลกเปลี่ยนพร้อม
ครับ
ครับพูดแล้ว ความแล้วแต่ความน้อยความใหญ่ของไผเนาะไผสิตื้มไผเนาะ
ครับครับ มันก็เหมาะสมกันกับเขาก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ
เอาครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมมานั่นทั่วครับ ล่องกวางครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ